สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาจ้า มากินอาหารเที่ยงกับยาแม็กจ้ะ วันนี้คนอีสานสิกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ <laughs> มากินชูชิกับยาแม็กจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มีสลัดโลด้วยนะคะ แซนด์วิชจ้ะ เดี๋ยวความหิวนะคะ น้ำมะพร้าวอ่อนหนึ่งแก้วจ้ะพี่น้องจ้า เบาๆหลายจ้ะกินน้ำกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ามาจ้ากำลังหิวจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาจ้ามากิน ข้าวเที่ยงกับยาแม็กจ้ายาแม็กไม่ได้กินข้าวแล้วจ้ายาแม็กจะกิน ชูชิจ้ะพี่น้อง ยาแม็กไปธุระข้างนอกมาจ้า วันนี้ยาแม็กขอเปลี่ยนอาหารนะคะจากตำป่นตำแจ่วนะคะ <laughs> ด้วยความหิวนะคะ ยาบายาแม็กตะกะกะวาโหลดด้วยจ้ะเนาะ น้ำมะพร้าวอ่อนใส่นมสดจ้ะ แซ่บแห้งจ้ะพี่น้อง หอมมะพร้าว อันนี้แซนด์วิช ยาแม็กมากินจ้ะพี่น้อง อันนี้หอมหอมจ้ะ ยาแม็กจะกินที่ละอย่างก่อนจ้ะ ถึงตะกะขนาดใด ยาแม็กก็บ่ได้แบบกินรวบที่เดียวเลยจ้ะยาแม็กต้องกินที่ละอย่าง มีของให้หลานไหม นี่ อันนี้ของน้องเอิร์ธนะคะน้องเอิร์ธชอบกินปลาแซลมอนนะคะ ยาแม็กซื้อให้พี่น้องเมืองไกลๆจ้ะ คำละ หลายบาทอยู่จ้ะ <laughs> นานๆจะถือนานๆก็จะซื้อให้ร้านนะคะ ให้กำลังใจร้านนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะพี่น้อง ยาแม็กจะลาดได้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาบ่เบิดดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ ในใจอยากอยากกินหมด <laughs> มาจ้าพี่น้องมาแซ่บๆกับยาแม็กจ้า <laughs> ยาแม็กบ่ใส่หรอกจ้ะเนี่ยวาซาบิเนี่ย เผ็ดแบบ เหมือนคนเอาค้อนตีหัวเลยจ้ะ แซ่บพี่น้อง แซ่บมาก แซ่บแต่ขอพ่อจ้ะ <laughs> เอาที่กินได้เนาะจ้ะเนาะ เอาที่ความพอใจเนาะจ้ะเนาะ ถึงยายแม็กจะซื้อมาหลาย ยายแม็กก็ซื้อเพื่อ เพื่อลูกเพื่อหลานยายแม็กอะค่ะ ยังมีอีกเด้ อันนี้ยายแม็ก เอาเขาให้เบิ่งเป็น ก๋วยเตี๋ยว ยายแม็กสิบ่กินนะ ยายแม็กบ่กินก๋วยเตี๋ยว สลัดโล อีก อาหารอีกหนึ่งชนิดที่แม็กชอบกินจ้ะ แม็กว่าแซ่บดีจ้ะพี่น้อง มากินกับยายแม็กจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ผ้าใครน้อเนี่ย <laughs> คิดถึงเจ้าของผ้าจังเลย อืม แมงมันเกือบตกใส่ การที่เรา กินอาหารออกคลิป ความรู้สึกของยายแม็ก ถ้าไม่สวย <laughs> ขออนุญาตปิด <laughs> แม่นบ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ถ้าบ่สวยนะครับ บางเที่ย บางที่อะยายแม็กอะ รับตัวเองบ่ไหวได้จ้ะ อันนี้ยายแม็กยอมรับนะคะ อัน บ่เกี่ยวกับความรู้สึกของผู้อื่นเด้อนะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของยายแม็กล้วนๆนะจ๊ะ ไปสมัครกินให้เบิ่งเฮ็ดหยังว่าซั่น <laughs> ก็ ธรรมดาเนาะพี่น้อง อยากบ่งบอกถึงความรู้สึก อิหยังถ้าบ่ดีอะ เราก็บ่ควรเฮ็ดแม่นบ่จ๊ะ <laughs> แบบ เคี้ยวอาหารในคำใหญ่เนี่ย ยอมแพ้ก็ได้ เอาคำน้อยๆก็ได้จ้า ก็บ่งบอกถึงความรู้สึกอีกนั่นแหละนะคะว่า อันไหนที่เกินไปเราก็ถอยนะคะ ถอยแล้วก็ทำให้แบบพอดีมาจ้ะพี่น้องเฮ็ดให้ balance กันเฮ็ดให้เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละคือความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกที่แตกต่างนะคะแซ่บค่ะพี่น้องจ้าการที่กินอาหาร กับความรู้สึกตัวเอง ที่ยายแม็กมานั่งเว้าน่ะ เป็นความรู้สึกของยายแม็กบ่แม่นเรื่องเพ้อเจ้อนะคะ เป็นความรู้สึก ที่บอกว่า อันไหนควรเฮ็ด อันไหนบ่ควรเฮ็ด เฉพาะตัวนะคะยายแม็กบ่ก้าวล้ำถึงความรู้สึกของผู้อื่นนะคะยายแม็กขออยู่ในพื้นที่ของยายแม็กนะคะ แล้วก็ขอพูดกับความรู้สึกของยายแม็กนะคะพี่น้องอร่อยทั้งสองอย่าง แต่อันนี้ยายยังไม่เอาอ่ะ <laughs> แม่งเอียงเนาะอย่ามาต่อยฉันนะอย่าอยู่เด้พี่น้องเอ้ยหรือว่ายายแม็กมาอยู่ในที่ของเขาก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเป็นใหม่เด้อาจจะมาเจาะใหม่ก็ได้อร่อย บ่มีหยังหลายจ้ะ <laughs> มาส่ำนี้แหละคิดฮอดนะคะ คิดฮอดพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เข้ามารับชมคลิปของยายแม็กเนาะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะวันนี้ไปแล้วจ้า มาพร้อมกับ อาหารที่อร่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆจ้า สวัสดีค่ะ